โอ้ย ในที่สุดก็หมดวันแล้ว ไปขุดเหมืองมาทั้งวันเลย เออแต่ก็ยังดีได้ของมาเยอะ โอ้ย อ้ายหิวข้าวอ่ะ เอ้ยวันนี้ทำสเต็กกินซะหน่อยแล้วกัน อืม
<laughs> คุณเบื่อไหมกับการต้องกินอะไรซ้ำๆไปซ้ำมาทุกวัน
เออจริงๆก็ไม่นะปกติกินซื้อสเต็กมันก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะเออเออเออเบื่อเบื่อมากเลยครับ
ถูกต้องแล้วครับงั้นดีเลยนะฮะเพราะวันนี้นะฮะเรามีสินค้าดีๆมานำเสนอคุณนั่นเอง Crock Pot หม้อดีๆที่ทำให้คุณสามารถทำอาหารได้มากกว่า ห้าสิบ รายการเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำอาหารได้นั้น เราก็ต้องเริ่มจากการ Crock Pot ทุกชุดที่คุณซื้อไปจะมาพร้อมกับ Instruction Manual ซึ่งจะมีข้อมูลตั้งแต่เมนูอาหาร ประเภทของวัตถุดิบ รวมถึงวิธีการประกอบ crock pot ง่ายๆได้ด้วยตัวเอง และหากไม่พอใจกับเมนูอาหารกว่า สามสิบ รายการ คุณก็ยังสามารถอัปเกรด crock pot ของคุณให้กลายเป็น Super หรือ Plus Max ได้ ซึ่งระดับที่สูงขึ้นก็จะทำให้คุณมีเมนูอาหารให้เลือกมากขึ้น รวมถึงความเร็วในการทำอาหารก็จะเร็วขึ้นตามระดับของหม้อนั่นเอง และเมื่อพูดถึงการทำอาหารแล้ว และอย่างกับที่ลุงเบนเคยกล่าวไว้นะฮะหม้ออันยิ่งใหญ่ ย่อมมาพร้อมกับวัตถุดิบอันใหญ่ยิ่งเดี๋ยวกูไม่ใช่โดยหม้อของเราได้ทำการเพิ่มวัตถุดิบใหม่มากมายที่คุณสามารถตามหาได้รอบตัวคุณ เช่นการขุดหญ้าเพื่อหา unknown seed มาปลูกเป็นพืชผักชนิดใหม่ ตกปลาในเขต swamp เพื่อหาขากบอันแสนอร่อย เพื่อนำจมูกของมันมาทำเป็นอาหารนั่นเอง
Now that's fucked up.
ซึ่งวัตถุดิบแต่ละชนิดก็จะถูกจัดอยู่ใน category ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ เช่นข้าวโพดที่จัดอยู่ในหมวดพืชผัก honeycomb ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดของหวาน แต่ก็อาจจะมีวัตถุดิบบางชนิดที่อาจจะมีสอง category อย่างเจ้า codfish ที่จัดอยู่ในทั้งหมวดปลาและเนื้อ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ควรคำนึงไว้ก่อนที่จะนำมาใช้ ซึ่งหม้อของเราก็มาพร้อมฟีเจอร์การทำอาหารสุดเรียบง่ายที่ขนาดหมาของคุณยังทำได้เลยทีเดียว เริ่มจากการเลือกเมนูที่อยากทำจาก Instruction Manual ซึ่งวันนี้เราจะมาลองทำเมนูที่มีชื่อว่า Volkica อ้าวเอามันมาจากบราซิลเหรอวะ โออ่าโอเค ผมหมายถึง
Moqueca.
เดี๋ยววัตถุดิบที่เราต้องใช้ก็คือปลาหนึ่งตัว รากมะเขือเทศ หัวหอม และฟิลเลอร์ วัตถุอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในหมวด inedible และเมื่อได้วัตถุดิบทั้ง สี่ มาแล้ว ก็ให้นำไปใส่ในหม้ออเนกประสงค์และใช้เชื้อเพลิงเพื่อเริ่มขั้นตอนในการทำอาหาร และไม่กี่วิต่อมา อาหารของคุณก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากจะทำให้คุณอิ่มท้องแล้ว คุณก็ยังมีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์ที่บางทีอาจจะดีกว่าการปรุงยาเสียอีก แต่อาหารบางเมนูก็ไม่ได้ระบุวัตถุดิบไว้อย่างชัดเจน แต่จะบอกเป็นค่า food value ที่ต้องใช้ในการทำเมนูนั้นๆ เช่น Surf and Turf ที่ต้องใช้ food value ของ fish ที่ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป และ food value ของเนื้อตั้งแต่ สองจุดห้า ขึ้นไป ผมจะเลือกใช้ raw salmon เนื้อแกะ และเนื้อวัว ที่เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ค่า food value ตามที่เมนูต้องการ และแค่นี้คุณก็จะได้ Surf and Turf มาทานเรียบร้อยแล้ว และนอกจากอาหารจานเด็ดแล้ว คุณยังสามารถใช้ crock pot เพื่อสร้างอาหารจานพิเศษอย่าง Powder Cake ที่สามารถใช้ล่อพวกสัตว์ Nether Rosier ที่สามารถนำไป trade กับ Piglin หรือ Milk Make Hat ที่เมื่อสวมใส่จะทำให้คุณได้รับ hunger บวกหนึ่งทุกๆ ห้า วินั่นเอง เป็นไงฮะหลังจากดู พี วี แล้วอยากได้สักหม้อไหมครับ สนใจไหมครับสักหม้อหนึ่ง
อืม ก็ดูดีนะครับ ผมเอาสักหม้อหนึ่งแล้วกันฮะ
อ๋อโอเคได้นะครับ นี่ อ่า แล้วก็ราคาทั้งหมดก็ หกพันเก้าร้อย emerald ฮะ
ฮะ หกพันเก้าเลยเหรอ แต่ผมมีแค่เม็ดเดียวนะฮะ